เรามาตามรอยพี่โฮปกันค่ะ นี่คือตลาดจ๊อดแฟร์เบียร์แม่ถ่ายมัน ได้มุมไหม
ไม่ได้ กด double click ตรงนี้สิ กล้องเขาจะกลับมาตรงมุม
ความเป็นอาร์มี่ไง มาตามรอยพี่โฮป และทีนี้เพื่อนๆก็ไม่รู้ว่าตลาดจ๊อดแฟร์รัชดาวัด ก็เลยไม่คุ้นโน่นไปจอดรถเอสพนาด ตอนนี้กำลังเดินอยู่สองข้างทาง ไปดูกินเขาบอกร้านเล้งแซบ เล้งแซบเลยแม่หิวข้าวระดับ10ไปลูก โกโกโกเรา น่นเล้งแซบ ใช่ไหม เดี๋ยวถึงร้านเล้งแซบอ้าวว่าใครจะเป็นสานี่ คือแม่เปิดคลิปที่ร้านเล้งแซบเลยไหม เบียร์เพื่อนๆเรามาตามรอยพี่โฮปกันร้านเล้งแซบไหนอะ เล้งแซบซีฟู้ด แม่ว่าเล้งนี้นะบูม เพื่อนๆเล้งไหนอะเล้งแซบหมดเลย ไปหาร้านไหนอะ มันร้านเล้งแซบหมดเลยอะ ฮะ
เดิน street ไกล
แม่ร้านเล้งไหนอะโอ้นี่เห็นเก้าอี้ก็ใช่แล้วอะ มา เราจะมาตามรอยพี่โฮปใช่ร้านนี้ไหมคะ ใช่ร้านนี้ไหมที่พี่โฮป BTS มากินเอ้ยเห็นไหมเรามาตามรอยพี่โฮปค่ะทุกคน แม่เห็นเก้าอี้
ต้องมากินข้าวร้านนี้
ใช่ใช่ แล้วปะ go go บูมใช่แล้วบูมร้านนี้ถ่ายให้แม่ยัง go go แม่เห็นแค่โซฟาไงแม่จำพี่โฮปนั่งโต๊ะไหนอะ เอาเป็นว่าใกล้ๆหน่อย โอ้ยโอ้ยโอ้ยขอแค่เป็นข้างหลังเหมือนโอเค ไหนพี่เดี๋ยวขอถามก่อน
พี่เขาจะนั่งตรงนี้แต่ว่าพี่เขานั่งตรงนี้
ใช่เหรอพี่โฮปเขานั่งอย่างนี้นะ
ไม่นั่งตรงนี้ค่ะนั่ง
จริงป่ะ
ใช่
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่พี่เห็นพี่โฮปเขานั่งเขาเปลี่ยนโซฟา โต๊ะแปดด้วย
เป็นนั่งถ่ายรูป
โอเคโอเค เขาบอกพี่โฮปนั่งโต๊ะโน้นนะเพื่อนๆทุกคนแต่แม่นั่งโต๊ะนี้ แม่เห็นพี่โฮปข้างหลังแบบเนี้ย จำได้จำได้โอเค ทีนี้เล้งแซบเล้งแซบถ่าย เพื่อนๆอย่างน้อยๆเราได้นั่งข้างๆนี่เห็นไหม แม่เห็นพี่โฮปข้างหลังเป็นแบบนี้แหละ เล้งความเผ็ดระดับน้อยสุด
เอาสตรอเบอรี่ปั่นแก้วหนึ่ง
กับ กินต้มเล้งกับปลากระพงทอดน้ำปลาแล้วก็กินโรตีตามพี่โฮปเลยแล้วกันเนาะ เพื่อนๆมาตลาดจ๊อดแฟร์ตามรอยพี่โฮปอ่ะเพื่อนๆ go go กันเบียร์ไปดูว่าพี่โฮปนั่งโต๊ะไหน นั่งแล้วลูกนั่งแล้วเขาบอกจริงๆพี่โฮปนั่งโต๊ะนั้นแต่ตอนนี้มีคนเดินแต่เพื่อนๆแม่แอบเห็นฉากหลังพี่โฮปคือตรงนี้แหละตอนนี้พี่บูมนั่งอยู่ค่ะ โต๊ะนี้แหละค่ะเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ความแซ่บกัน เราสั่งต้มแล้วต้มแล้วไปแล้วเดี๋ยวแม่จะไปนั่งตรงนั้นเบียร์ นั่งเหมือนพี่โฮป อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เมิร์ดญี่ปุ่น
น้ำอุ้ยสวยจัง เพื่อนๆมาแล้วต้มเล้งไซส์ L ค่ะ เว้ยเราจะมาพิสูจน์ความแซ่บกัน ต้มเล้ง ต้องให้แม่กินโชว์ จำแต่ฉากหลังได้ เก้าอี้แบบ เพื่อนๆ ใช่ไหมร้านนี้แหละเนาะพอถามพนักงานแล้ว เดี๋ยวจะพิสูจน์ความแซ่บโอ้เพื่อนๆดูสิ เดี๋ยวแม่ขอชิมก่อนนะชิมแบบ แซ่บแซ่บ ความเผ็ดระดับน้อยแล้วนะ บ้านเรากินไม่เผ็ดไง สั่งข้าวเพิ่มอีกจานเลยลูกไม่อิ่มไม่อิ่ม เดี๋ยวแม่จะพิสูจน์ความอร่อยก่อนเพื่อน กินยังไงอ่ะทุกคน พี่ฮบเขากินมือเลยนะ เขามีถุงมือให้ไหม เราอ๋อนี่เหรอ บูมเราก็ต้องกินใส่ถุงมือดิ ปกติที่ เขากินกันยังไงแม่เห็นพี่ฮบใส่ถุงมือ ปกติเคยกินแต่เล้งที่ตลาดใช่ไหม เล้งที่นี่แม่เห็นเขาจับเลยนะบูม ใช่ไหมเขากินยังไงทุกคน ไหนกินยังไง แม่เห็นพี่โฮปเขาจับอย่างนี้นะลูก เขาจับอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อนๆแล้วก็กินแบบนี้ ใช่ใช่ใช่เขาต้องกินแบบนี้นะบูม โอ้ต้องเอากระบวยชด อุ้ยเพื่อนแต่อร่อยแซ่บแซ่บเข้มข้น เนี่ยแม่เห็นพี่โฮปเขาจับอย่างนี้แหละ ป๊าบเพื่อนๆอย่างนี้เลยเหรอ เอาอะไรไม่เคยก็เคยตอนเป็นอาร์มี่นี่แหละ เพื่อนๆ มันต้องซดน้ำมาด้วยเว้ย เพื่อนๆจริงๆเขาบอกพี่โฮปนั่งโต๊ะนั้น โต๊ะ ตอนเมื่อกี้มีลูกค้าอยู่ เดี๋ยวเขาเคลียร์โต๊ะเสร็จ จะพาหมุนกลับไป กินอย่างนี้นะแต่เพื่อนๆลูกค้ามีแต่คนต่างประเทศ
กินยังไง
กินแบบนี้ กินแบบพี่โฮป เขาดึงขาลงเลยลูก โอ้กินแบบนี้ ต้องจุ่มจุ่มจุ่มพี่โฮปเขาจุ่มอย่างเงี้ยลูก อ่ะเพื่อนๆขอตัวกินก่อนเนาะ
แม่จับอันนี้ให้หน่อย
พี่โฮปนั่งโต๊ะนั้นเมื่อตะกี้มีลูกค้าอยู่ตอนนี้ว่างแล้วว่างแล้วเพื่อนๆแต่แม่ก็นั่งโต๊ะนี้แหละแค่อยากให้เพื่อนๆเห็นว่าพี่โฮปนั่งโต๊ะนี้ เพื่อนๆลูกชายบอกว่ากินยังไง แม่บอกพี่โฮปเขาเอามือหยุมเลยนะบูมเอามือจับเลย ส่วนอันนั้นเพื่อนปลากระพงทอดน้ำปลา งาบโอเค เดี๋ยวค่อยพาไปเลาะที่อื่นเนาะขอตัวกินก่อนเพื่อนเราเป็นคนไทยแท้ๆยังกินไม่เป็นแต่รู้เทคนิคแล้ว อย่างเงี้ยเพื่อนๆ ใส่ถุงมือ เสร็จแล้วเราก็หยิบ ดึงเนื้อ ใช่ไหมอย่างเงี้ยเพื่อนๆจุ่มน้ำ <coughs> แซ่บเพื่อนๆ ขอตัวกินก่อนแล้วกัน เดี๋ยวพี่โฮปนั่งโต๊ะนั้นนะจ๊ะ ขณะนี้ตอนนี้ เรียบเป็นหน้ากองแล้วเพื่อนๆสภาพ before after มาเอาโรตีมาสิลูก พี่โฮปเขาเดินกินแต่เรากินที่ร้านเดียวจบไปเลยอ่ะกินดิลูก
ไม่ได้ตัดมาให้แป๊บนึง
อ้าวดูอ้ำ
เขาไม่ตัดมาให้แป๊บนึง
อ้าวโอเคพิสูจน์ความอร่อยนี่เห็นไหมเพื่อนๆทุกคน พี่โฮปเขากินน้ำแตงโมเจ้ากินน้ำอะไรสตรอเบอรี่ แต่น้ำหวานแม่ผ่านนะเพื่อนทุกคนแต่พี่โฮปนั่งโต๊ะโน้นเดี๋ยวแม่ไปนั่งนิดนึงได้ไหม เขาบอกพี่โฮปนั่งโต๊ะนั้นเพื่อนๆตอนแม่มามันมีลูกค้าตอนนี้ว่างละ นี่ เรียบเป็นหน้ากองละ อันนี้เพื่อนๆโรตีใส่ไข่พี่โฮปก็ซื้อ คนละร้านใช่ไหมแต่แม่กินในร้านเดียวกันเลยเพื่อนๆเอา อร่อย กินได้ไหมบุ๋ม
อันนี้น่าจะโดนพริกกินแล้วเผ็ดขึ้นเรื่อยๆ
อร่อยอร่อย แต่เรากินตอนมันเย็นแล้วเพราะว่าเราสั่งพร้อมกันที่นี่เขาต้องเช็คบิลก่อน อ่ะเจียอร่อย เดี๋ยวทีนี้เราจะพาไปเดินเที่ยว โต๊ะนั้น แม่ไปนั่งแป๊บหนึ่งนะบูมถ่ายแม่หน่อย ไปหันกล้องให้แม่หน่อย เดี๋ยวค่อยนั่ง หน้าละลื่นใช่ไหมครับแน่นโต๊ะเดียวไม่พี่โฮมเขานั่งโต๊ะโน้นแม่ต้องไปนั่งโต๊ะโน้น พี่โฮมนั่งโต๊ะโน้นเหรอบูมลุยอะแต่เจ้าพนักงานบอกพี่โฮมนั่งโต๊ะโน้นแต่ว่าที่มองเข้ามามันจะเห็นตรงนี้ไง ใช่ปะ เดี๋ยวแม่ไปนั่งหน่อยถ่ายแม่หน่อย พี่โฮมนั่งโต๊ะนี้แม่นั่งแป๊บหนึ่ง เขาบอก นี่ถ้า ถ่ายให้หน่อยสิ บุมเบียร์ต้องไปถ่ายโน้นมันจะได้เห็นใช่ไหม เนี่ยโต๊ะนี้ พี่โฮมนั่งตรงนี้ ใช่ไหมเพื่อนๆได้นั่งตามนิดนึงก็ยังดีใช่ไหมใช่ไหมอันเนี้ย ตอนเรามามันมีลูกค้าไงเราเลยต้องไปนั่งโน่นใช่ป่ะโอเค ได้นั่งตามไอดอลก็พอแล้วโอเค เดี๋ยวไปเดินต่อใช่ไหมพี่โฮมนั่งโต๊ะโน้นเนาะ พนักงาน confirm เนี่ยเพราะว่าแม่จำฉากหลังได้เลย โอเค เดี๋ยวเราพาไปเดินเลาะต่อไหนๆก็มาแล้ว กินก่อนให้หมดก่อน เดี๋ยวต้องจ่ายเงินค่าข้าวเขา ไม่เอาแล้วเหรอโรตี อ้าวกินปลาหมดแล้วเหรอ เดี๋ยวมาจ่ายค่าข้าว ได้ค่าข้าวเท่าไหร่ลูก ฮะ เดี๋ยวนี้เราก็จะพาไปเลาะ กินครบในร้านเดียวเลยแต่พี่โฮมเขาเดินซื้อก่อนแล้วค่อยๆมานั่งกิน
ไม่เคยมาเหมือนกัน
ตอนพี่โฮมมาเขาจะเดินแล้วซื้อร้านธรรมดาแล้วก็เดินกินแล้วค่อยมานั่ง แบบ โซฟาได้ไง จำโซฟาได้เล้งแซบเพื่อนๆเวลามาจากเพื่อนๆเลือกให้ถูกร้านนะ เพราะว่าที่นี่เล้งแซบหมดเลยแต่แม่เลือกฉากหลังแล้วถามพนักงานเขา ทีนี้เราก็ไปเดินเล่นกันดีกว่าปะ
จะไป
ไหนๆก็มาแล้วเพื่อนๆลืมเล่า อัดอยู่ปะ
มาดู
ทุกคนให้จอดรถบิ๊กซีค่ะคุณกัญญาจอดเอสพนา <laughs> เรียบร้อยแล้วปะ โกโก้ไปต่อไปดูซิว่าเขามีอะไรกัน เมนูก็ได้กินนะน่ะหอย อ่ะเพื่อนๆแม่รู้ว่า เพิ่งเคยมาครั้งแรกอุ๊ยปลาหมึกอันเนี้ย อุ้ย ปลาหมึกกับเบียร์โอ้โหย อ่ะพี่โฮปเขาเดินก่อนอย่างเงี้ยแหละลูกเนี่ยเบียร์ถ่ายยัง โอ้โหปลาหมึกก็น่ากินอ่ะบูม เอาไปกินอุ้ยนี่อะไรอ่ะ
บาร์บีคิว
ว้าย อุ้ยกุ้งเผา กุ้งเผายังพอได้กินแถวบ้านแต่เมื่อกี้ปลาหมึกอ่ะ เพื่อนๆว่าแม่จะซื้อไหม เบียร์บูมว่าแม่จะซื้อกินไหม พาเที่ยวพาเที่ยว ลืมเอามังมาด้วยวันนี้ โอ้อันนี้ร้านนินจา เข้าถูกร้านแล้วล่ะลูก แม่เข้ากินปลาหมึกย่างดีกว่าไหม เดี๋ยวแม่จะกลับไปซื้อปลาหมึกย่าง อ๋อมันมีประมาณนี้เหรอทุกคน ไหนๆก็มาแล้ว กางเกงช้างเกงช้าง อ่ะแล้วพี่ฮงเขากินโรตีร้านไหนอะ ตอนเข้ามาเขากิน
ไม่ถึงพันเลย
บูมเบียร์เบียร์ แมลงทอด
โอ้อันนี้ที่ดูมา
โอ้
ขนมทะเล
ว้าว
สวัสดีค่ะ
โอ้
เซตวันโฟตี้ค่ะ
ปาด น่ากินอ่ะ เพื่อเบียร์ซูมหน่อยขายยังไงคะเนี่ย
ชุด140ค่ะพี่
เหรออุ้ยน่าสนใจว่ะ ของมันต้องกินแล้วเพื่อนๆทุกคน
8 ชิ้นค่ะเป็นเซตรวม
ฮะ เออ อ๋อมี3อย่างกุ้งปลาหมึก
ค่ะกุ้งหมึกหอยกวาดสีหน้าค่ะพี่
สี่ โอเคโอเคจัดมา
ชุดหนึ่งนะคะ
ค่ะเว้ย เลือดค่ะเอาไปกินบ้าน อุ้ยไอเดียดีนะทุกคน ราคาอยู่ที่140 บาท ลืมถ่าย TikTok ว่ะ
ขอบคุณค่ะ
ถ่าย TikTok ให้หน่อยดิถ่ายเองก็ได้ถือไว้ กินเล้งจบแล้วเพื่อนๆปลาหมึกย่างเมนูโปรดเลยนะเนี่ย
ย่างสดๆเลยนะ
โอ้โหเพื่อนๆแต่เมื่อกี้ซื้อขนมครกแล้วไง โอ้โห เฮ้ย อาทาต่อ เมื่อกี้กะว่าจะกลับไปซื้อปลาหมึกก็ไม่ต้องกลับแล้วปลาหมึก อุ๊ย นี่คืออะไรอ่ะบูม
ทุเรียนลาวา
หืม อันนี้น่ากินนะ
ทุเรียน
บูม อุ๊ยอันนี้น่ากินนะ มันม่วง เออถ่ายให้หน่อยถ่ายให้หน่อย อุ้ยดีนะเบียร์ดีนะ ว้ายอันนี้น่านั่งนะน่านั่งนะเพื่อนๆ โอ้ อันนี้เหรอที่พี่โฮปไม่ใช่ฉัน กุ้งไม่กุ้งไม่รู้มา ไม่รู้พี่โฮปเข้าไปไหน
5นู่นน่าจะ ข้าวมันมีอยู่ โอเคถ่ายคลิปแม่ต่อ
ต่อมา พี่โฮปเขาไปกินโรตีเจ้าไหนแต่ อุ้ยขนมครกใบเตยกินไหม
อยากกินอยู่นะแต่ว่าอิ่ม
อร่อยนะ เนี่ย
ก็อยากกินอยู่นะครกใบเตยแต่อิ่ม
เออน่ากินนะอันเนี้ย
มีสีส้มด้วยแม่
อาชาไทยไง เบียร์ถ่ายเลย
เออใช่
ชุดละ60 บาทกินไหม
ถามน้องนะน้องเคยกินไหม
กินไหมบูม ใบเตย ถ่ายมีชาไทยด้วยเขาเอาผสมกันได้ไหมบูมกินไหม บูมกินผสมไหมล่ะลูก งั้นค่ะเอาแต่ใบเตยนะจ๊ะ แล้วพอได้มาแม่จะต้องชิม โอ้ยไม่ได้กดเหรอเนี่ย
Coconut pandan cake, M. 一般一般啊。
Excuse me รอมันเย็นก่อนค่อยกินนะจ๊ะเดินต่อโกโก้ไหนไปดูที่ปลาหมึก พี่โฮมกินปลาหมึกช็อตอยู่ตรงไหน โอ้ปลาหมึก ของโปรดแม่เลยทุกคน นี่เพื่อนๆว้าว ไม้เท่าไหร่เนี่ย60 บาท
100
หูได้เยอะมาก
อันที่นอนอยู่100
เหรอโอ้แต่ทีนี้เพื่อนๆอิ่มแล้วเราเก็บภาพอย่างเดียวเบียร์ โอเค ฮะ หมึกช็อตอันนี้เหรอ
ที่เขา
หมึกกับกุ้ง อันนี้กุ้ง อ๋อ เบียร์ อันนี้แหละเพื่อนๆหมึกช็อตหมึกช็อต โอ้ยกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ เพื่อนๆอันนี้คือแม่ไม่กินของดิบไง แต่มาตามรอยพี่โฮปแม่แน่ใจว่าร้านนี้ เพื่อนๆพี่โฮปกินร้านไหนอะ ร้านนั้นลูกเพราะมันมีกุ้งด้วย โอ้เหมือนกันเหมือนกัน อันนี้เพื่อนๆ ขายแล้วใช่ไหมหมึกช็อตแม่ อุ๊ยถือว่าครบแล้วตามรอยครบแล้วนะ ที่เหลือก็ได้เล่นแต่โรตีพี่โฮปกินร้านไหน
เนี่ยนี่ก็โรตีอยู่ทางขวา
ไหน
โรตี
นี่พี่โฮปกินอันนี้พี่โฮปกินร้านนี้บูม
จำได้เลยเหรอ
จำได้เพื่อนๆพี่โฮปกินร้านนี้ใช่ไหม โรตีใช่พอเดินเข้ามาเขากินเลย เขาเดินเข้ามาอย่างนี้ปุ๊บเขาซื้อโรตีก่อนเขาค่อยไปกินเล้ง ว้ายเพื่อนๆทุกคนแต่แม่กินจากร้านนั้นมาแล้วไงเขากินโรตีใส่ไข่แล้วก็ใส่กล้วย ถ่ายไปยัง
ก็ถ่ายแม่อยู่
โอเคเพื่อนๆเนี่ยโรตีใส่ไข่ใส่กล้วยเนี่ยใครจะมาตาม ใครไม่เคยมาก็เหมือนพวกแม่จอดรถเอสพนาดไกลไปค่ะทุกคน โอ้ ได้อยู่โอ้โหอันนี้เขา รองรับนักท่องเที่ยวจริงๆนั่นคืออะไรอ่ะเบียร์โปรดิวโจ
ไอ้นี่มันฝรั่งทอด
โอ้ อ่ะเพื่อนๆไหนๆก็เอาให้จบแม่ถ่ายยัง ที่จริงเราควรถ่ายหน้าภาพนิ่งหน่อยไหม อ่ะเพื่อนๆไหนๆก็มาแล้วทำไมกล้องแม่เป็นแบบนี้ปึ๊บ เนี่ยพอพี่โฮเข้ามาปุ๊บเขาถ่ายตรงนี้ปุ๊บเขาไปกินโรตีก่อนอะไรเงี้ย โอ้โห เดี๋ยวแม่ขอดูตอนนั้นหน่อย เนี่ยเบียร์เวลาพี่โฮปถ่ายเขาถ่ายตรงนี้เว้ยลง ไม่ลงรถปุ๊บเขาเดินตรงเนี้ย เนี่ยเขาเดินตรงนี้ปุ๊บเนี่ยเขาเดินมาตรงเนี้ย เนี่ย เขา ใช่ไหมมันมีป้ายไหมจ๊อดแฟร์ไหม มันมีป้ายไหม
อ๋อข้างหน้าก็มีของกินของกินมีรอบ
โอเค เราจะเดินไปทางไหน เราก็กลับทางนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ตรงไป
พื้นไม่เสมอนะจ๊ะ
แต่ข้างในมันก็จะมีเป็นล็อกๆป่ะ
เออ
เนี่ยแม่ข้างในก็เหมือนเอเชียทีคป่ะ
เออ
ข้างในก็น่าจะเป็นพวกของขายอ่ะที่ไม่ของกิน
ไปดูไหมล่ะโอ้ยรัดไม่อยาก
ไปดูก็ได้แม่มา
พอแม่ไปต่างประเทศแม่จะรู้ว่าของพวกนี้มันจะเป็นของฝากพวกช้างเนี่ยไทยแลนด์เนี่ย อุ๊ยสวยนะ เนี่ย
ได้นี้ของฝากไงไปสิงคโปร์ก็ซื้อกลับมา
ใช่ เราไทยแลนด์เรายังชอบเลยเนี่ยกี่บาทเนี่ย ชอบไทยแลนด์ magnet ไหม
อันนี้พวงกุญแจนี่
magnet หรือพวงกุญแจโถ เหรอ
100 บาท
เออ อันนี้มันน่าซื้อเป็น ของฝากไง
ฝากใครอ่ะเราอยู่ไทย
เราอยู่ประเทศไทยไงแต่เราอยาก วิอันนี้เป็นช้าง